ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น fifa Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการยิงฟรีคิกและยิงจุดโทษนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับฟีฟ่า ยี่สิบสาม เนี่ยถือว่าเป็นการยิงฟรีคิกและจุดโทษรูปแบบใหม่นะครับผมไม่เคยมีมาก่อน ก็คือเป็นรูปแบบใหม่เลยนะครับผมใหม่สดๆซิงๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะยังงงอยู่ยังทำความเข้าใจหรือว่ายังไม่รู้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบใหม่เนี่ยหลายๆคนที่บ่นว่ายากเนี่ยการยิงเนี่ยจริงๆมันง่ายครับผมจริงๆมันง่าย ขอเพียงเราเข้าใจหลักการของมันแค่นั้นเองครับผม วันนี้ผมจะมาไขเคล็ดลับครับผมนะว่าวิธีการยิงฟรีคิกและยิงจุดโทษเนี่ยจริงๆมันมีสูตรแล้วก็มีวิธีการที่ทำให้มันง่ายอยู่ครับ วันนี้จะมาแนะนำกันครับผม ตรงนี้ก่อนเลยครับเริ่มที่การยิงฟรีคิกก่อนเลยนะครับผม การยิงฟรีคิกเนี่ย เอ่อหรือยิงจุดโทษหรือเตะมุมก็ตามเนี่ยมันจะเป็นระบบการเลือกจุดที่สัมผัสบอลครับผมสังเกตไอ้ตรงเป็น cursor สีแดงๆเล็กๆในวงกลมนั้นครับผมคือจุดที่เราจะสัมผัสบอลครับผมถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นใต้ลูกเลย เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดจะเป็นเหนือลูกครับขวาสุดก็โดนข้างขวาของลูกซ้ายสุดก็โดนข้างซ้ายของลูกคืออธิบายอ่ะผมว่าถ้าเป็นคนเตะฟุตบอลน่ะจะเข้าใจเลยว่าสมมติว่าเวลาเราเตะสัมผัสโดนลูกบอลตรงส่วนเนี้ยลูกมันจะไปในทิศทางไหน ถ้าเป็นคนเตะฟุตบอลนะผมว่าจะเข้าใจได้ไม่ยากเลยครับอันนี้ส่วนใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยผมมีวิธียิงแบบง่ายๆ แล้วก็มีวิธียิงจุดโทษแบบง่ายๆครับผมโอเคทีนี้ทำยังไง ทีนี้ทำไง step แรกมันคือการเลือกจุดเตะใช่ไหม step แรกคือเราต้องเลือกจุดเตะไปที่ใต้ลูกแล้วก็ให้มันติด side โป้งมากที่สุดครับถ้าตัวถนัดเท้าซ้ายก็ให้มัน side โป้งซ้ายถ้าตัวถนัดเท้าขวาให้มัน side โป้งขวาครับผมแล้วก็ลำดับที่สองจะเป็นการเลือกทิศทางและน้ำหนักครับไปดูไปพร้อมๆกันเลยครับผมตัวนี้เนี่ยมาผมกำลังได้ฟรีคิกอยู่นะตรงนี้ครับผม ปึ๊บผมเลือกไปที่ขวาล่างสุดนี่ให้มันติด side โป้งแล้วให้ต่ำที่สุดนี่ครับนี่ขวาล่างสุดเลยแล้วก็เบี่ยงซ้ายมานิดนึงเผื่อลูกโค้งและยิงไปประมาณสองหลอดครับผม ประมาณสองหลอด สวยๆครับชนคานถือว่าใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงสำหรับจังหวะนี้ครับผมก็คือวิธีการยิง rerun อีกทีนึงครับผมจังหวะแรกคือเลือกจุดที่เราจะสัมผัสบอลจังหวะที่สองคือเราเลือกทิศทางและจังหวะที่สามคือเราเลือกน้ำหนักครับเราต้องเลือกทิศทางเผื่อให้มันมีวิถีลูกโค้งเล็กน้อยครับผมมีวิถีลูกโค้งเล็กน้อยแล้วก็น้ำหนักเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงระยะทำการยิงฟรีคิกเนี่ยก็คือช่วงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า หลาเนี่ยช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า หลาเนี่ยเราสามารถยิงได้ประมาณ สองถึงสาม หลอดประมาณนี้ครับแล้วแต่ shot power ของนักเตะแต่เราคร่าวๆจะประมาณนี้ถือว่าหวังผลได้เลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะสาธิตอีกสัก สองสาม รอบแล้วกันครับผม มาครับ ขออีกทีนึงครับ คราวนี้น่าจะไม่พลาดครับ เล็งไปที่จุดขวาล่างสุดครับผม ประมาณ สี่นาฬิกาครึ่ง เบี่ยงขวาเล็กน้อย เผื่อลูกโค้งและประมาณ สอง หลอดนิดๆครับ ยี่สิบเอ็ด หลาน่าจะหายนะเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้เราสามารถใช้ trick นี้ได้เลยครับ คือผมลองหลายทีแล้ว ใช้ง่ายเลยครับ คือลองหลายทีแล้วใช้ง่ายเลยที่ผมเปิดโหมดนี้เพื่อจะได้เห็นจอยผมด้านขวามือเมื่อกี้ไปด้วยครับ งามๆครับผมขวาล่างครับผมประมาณ สี่ เล็งไปที่ สี่นาฬิกาครึ่งราวๆแล้วก็ถ้าอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า หลา ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยเรายิงประมาณ สอง หลอดถึง สาม หลอดราวๆนี้ครับลองกะระยะดูแล้วเผื่อวิถีลูกโค้งเล็กน้อยเผื่อให้มันโค้งติดไซด์โป้งเล็กน้อยครับผมถ้าเป็นฝั่งซ้ายก็ ใช้เทคนิคเดียวกันได้ครับผมถ้าเป็นฝั่งซ้ายก็ใช้เทคนิคเดียวกันได้นะ มาทีนี้ในส่วนของจุดโทษนะครับจุดโทษผมจะแบ่งเป็นสาม step นะครับผม step แรกคือกดให้ติดสีเขียวครับสังเกตที่วงนี้ครับผมวงนี้เห็นไหมมันจะหุบเข้ามาเรื่อยๆให้เป็นสีเขียวครับให้เรากดปุ่มสี่เหลี่ยมตอนที่มันหยุดที่สีเขียวครับแช่ไว้สักพักหนึ่งเพื่อเป็นน้ำหนักครับผมนี่ครับน้ำหนักสองหลอดแช่ไว้พักหนึ่งให้มันสีเขียวอย่างนี้ถือว่า perfect แล้วค่อยเลือกทิศทางครับซ้ายบนสวยงามครับผมจะเป็นสาม step ครับง่ายๆครับอันดับแรกกดสี่เหลี่ยมเพื่อให้มันลงที่จุดสีเขียวนะมันจะเป็นสีแดงไล่ลงมาเป็นสีเขียวจากสังเกตที่เมื่อกี้นะพอเป็นสีเขียวปุ๊บเรากดสี่เหลี่ยมแช่ไว้นิดนึงไอ้ตรงที่ส่วนที่เราแช่เนี่ยมันคือน้ำหนักครับคือแรงในการยิงประมาณสักสามหลอดกำลังสวยแต่ถ้าเต็ม max เลยเนี่ยบางทีเดี๋ยวมันอาจจะข้ามคานได้นะผมประมาณสามหลอดกำลังสวยแล้วหลังจากนั้นพอนักเตะเริ่มออกตัววิ่งเราค่อยปัดอนาล็อกซ้ายเพื่อเลือกทิศทางครับเดี๋ยวผมสาธิตอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่าลืมนะครับอันดับแรกครับผมกดให้มันลงตรงสีเขียวมันจะเป็นวงหุบเข้ามานี่ครับผมกดให้มันตรงสีเขียวกดปุ่มยิงนะสี่เหลี่ยมให้มันตรงสีเขียวครับผมแล้วแช่ไว้ระยะหนึ่งเพื่อเป็นน้ำหนักในการยิงให้ได้ประมาณสามหลอดแล้วค่อยเลือกทิศทางครับผม ปึ๊บสวยเลยครับอันนี้คือถือว่าสวยเลย ผมเลือกมุมซ้ายบนเหมือนเดิมครับ ซ้ายบนเหมือนเดิม สวยงามครับผมแค่นี้เองครับการยิงจุดโทษจริงๆง่ายมากๆเลยแค่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าไม่รู้ระบบการทำงานของมันแต่จริงๆง่ายมากๆเลยครับผมกดให้ลงสีเขียวแล้วแช่ไว้นิดนึงสักสามหลอดกำลังสวยเพื่อเป็นน้ำหนักแล้วค่อยเลือกทิศทางครับผมจะซ้ายบนขวาล่างจะมุมซ้ายล่างมุมขวาล่างได้หมดหรือจะยิงตรงกลางก็ได้เช่นเดียวกันครับผมหรือถ้าใครอยากจะเพิ่มลูกเล่นเป็นปาเนงก้าเป็นลูกชิปก็สามารถกด แอล หนึ่ง บวกเพิ่มเข้าไปได้ครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ เทคนิคการยิงฟรีคิกและยิงจุดโทษครับจริงๆมันง่ายมากเลยเนาะถ้าเราเข้าใจมันสักอย่างครับง่ายมากเลยครับโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าใครคิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำคัญมากๆเลยอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอิอิด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมจะมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับผมแล้วก็อย่าลืมครับใครอยากดู live stream แบบสดๆเนี่ยไปดูได้ที่เพจกอราอิอิครับแล้วไว้เจอกันครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมและใครที่อยากดู stream แบบสดๆ ไปเจอกันได้ที่ Facebook Page กอราอิอิตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปทุกวันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ